อุ๊ย คนสนิทยืนยันนักร้องสาวชื่อดังสามีระหองระแหงจริง ไฟยังแรง หลายคนฮือฮาเมื่อ สุนารีราชสีมา โพสต์ตัดพ้อโชคชะตา ที่มีบางช่วงบางตอนลั่นจบรักกับสามีชาวต่างชาติ วาลเตอร์ดราฟ ที่หลายคนตกใจและตั้งคำถามเกิดอะไรขึ้นล่าสุดข่าวบันเทิงช่อง 8 เผยว่าได้ทำการติดต่อไปคนสนิทของพี่สุนารี ประเด็นที่โพสต์เลิกกับแฟน ประโยคแรกเขาบอกว่าก็ตามพี่สุนันแหละ หมายถึงว่าตอนนี้จริงๆไม่รู้เลิกหรือไม่เลิก เร็วๆนี้พี่สุออกมาพูดแน่นอนมีการระหองระแหงกันจริงไฟมันยังแรงอยู่เลย ตอนนี้วาลเตอร์อยู่ต่างประเทศนอกจากนี้เผยต่อว่าจากการที่ฟังคนสนิทพูดคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ